เมื่อเร็วๆนี้ที่อำเภออี๋ว์เจียง มณฑลเจียงซี มีการจัดประชุมพัฒนาอุตสาหกรรมแว่นตา AI จีน ประจำปี 2025 ระบบปัญญาประดิษฐ์ที่ออกแบบมาเพื่อลดความซับซ้อนของกระบวนการเลือกเลนส์ที่เหมาะสมสำหรับผู้สวมใส่แว่นตา ได้กลายเป็นไฮไลท์สำคัญ สำหรับผู้สวมใส่แว่นตาแล้วการเสนอแนะของ AI จะช่วยทำให้กระบวนการเลือกแว่นทำได้ง่ายขึ้น ระบบจะถ่ายภาพผู้สวมใส่ก่อน จากนั้นจึงใช้การวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อประเมินลักษณะใบหน้า สัดส่วนใบหน้า การแสดงออกทางอารมณ์ และรูปลักษณ์โดยรวมของผู้สวมใส่ เสนอแว่นตาหลายพันแบบเพื่อจำลองการสวมใส่เสมือนจริง และเมื่อถูกใจแว่นตาอันไหนก็เลือกได้ง่ายๆ ด้วยคลิกเดียว นอกจากนี้ระบบดังกล่าวยังมีฟังก์ชันให้เลือกสีและขนาดได้ตามความต้องการด้วย บริษัทแว่นตาแบบดั้งเดิมหลายแห่ง เริ่มยอมรับการเปลี่ยนแปลงทางดิจิทัลนี้แล้ว และปัจจุบันมีผลิตภัณฑ์ที่ขับเคลื่อนด้วยปัญญาประดิษฐ์หลากหลายขึ้นในตลาด